สวัสดีครับเพื่อน Thai Organic Farm และพ่อเลี้ยงออร์แกนิกนะครับ ผมจะให้ดูนะครับกล่องบังคับตู้โซล่าเซลล์นะครับ การทำงานของปั๊มโซล่าเซลล์นะครับเพื่อนๆดูตัวนี้มันจะมีคำว่า TH ใช่ไหมครับเพื่อนๆ แล้วก็มี COM แล้วก็ TL นะครับ ฉะนั้นเวลาได้มานะครับ เราเอาสายตรงนี้นะมันจะมาต่อของใครของมันเลยนะครับ TH ก็เข้าใน TH นะครับ มันจะเป็นกล่องลักษณะนี้นะครับ ไม่ใช่ต่อบริเวณนี้นะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดว่ากล่องของท่านเป็นยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่นะครับ บางกล่องก็จะใช้น็อตหกเหลี่ยม บางกล่องก็จะเปิดง่าย ๆนะครับ นี่เป็นตู้ยี่ห้อ Genius นะครับ เป็นกล่องหกเหลี่ยมเนาะ ถ้าเปิดมานะครับ ก็จะมีลักษณะขั้วแบบนี้นะครับ เขียนว่า TH TL นะครับ เสียบ 3 สายนี้เข้าไปแค่นั้นเองนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ ส่วน 2 สายนี้มาจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ อันนี้มันมีขั้วบวกเขาเขียนมาแล้วบวก เป็นแผงเล็กๆครับที่อยู่ด้านบนนะเพื่อนๆ ผมเอาวางไว้บนหลังคานี่แหละนะครับ ทีนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มาดูการตั้งเวลานะครับ เปิดเข้าไป มองเห็นไหมเนี่ยอ่ะมันมองไม่เห็นครับ ผมเลยใช้โทรศัพท์อีกโอ้โทรศัพท์อีกเครื่องนึงครับ ตรงนี้มันหน้าจอเขาจะล็อกนะครับ เรากดอะไรไม่ได้ เราต้องกดฝั่ง C CR นะครับ C ทับ R นะกดไป 4 ครั้งนะครับ เพื่อที่คลายหน้าจอนะครับ 1 2 3 4 ตัวนี้ตัว A หายไปแล้วนะครับ เวลาตั้งเวลาเรามากดตัวนี้นะ P P นี่คือโปรแกรมนะครับ กด P เข้าไป P นี่คือเขาจะเห็นไหมครับตัวนี้ P 1 on หมายความว่าโปรแกรมที่ 1 on ก็คือสั่งให้เปิดนะครับ ผมสั่งไว้แล้วนะครับ 10 โมงนะครับถ้าเราจะตั้งนะครับ วันเดือนปีดูที่กดที่นี่ day บวกนะครับ ดูให้ดีนะครับ ด้านบนนะครับมันจะมีแถวนะครับ week MO Monday NU TU Tuesday WE Wednesday T อะไร TH Thursday นะครับ Friday Saturday นะครับ กดตรงนี้นะเปลี่ยนเห็นไหมครับ ผมจะให้มันขับเคลื่อนทุกวันเลยนะครับ ผมก็ต้องกดหนึ่งอ้าวมาอย่างนี่ครับให้ครบนะครับถึง Sunday เลยครับ ต่อไปตรงนี้นะครับ H บวกนี่หมายความว่าเวลาเห็นไหมครับ เราตั้งเปิดเวลาไหนก็ได้นะครับ ผมก็จะตั้งเป็น 10 โมงเหมือนเดิมนะ10 โมงแล้วก็ต่อไปนะครับ กดปึ้ง ทีนี้ก็จะเป็นโปรแกรมทำงานโปรแกรมที่ 2 นะครับ off คือหยุดเนาะผมก็เหมือนเดิมครับ เราจะตั้งวันอะไรแล้วกดบวกนะครับ อันนี้ผมทำแล้วนะผมไม่อยากกดอีกนะครับ เวลาก็กดได้เหมือนเดิมนะ ขยับไปนี่ M บวกคือ minutes นะครับ นาที เสร็จแล้วนะครับ เราตั้งมันก็จะมีโปรแกรมอีกหลาย ๆ โปรแกรมเลยนะครับ ผมตั้งแค่ 2 โปรแกรมนะครับ เพราะว่าผมทำแบบนี้ทุกวัน บางคนเนี่ยที่ทำหยุดตรงนู้นบ้างตรงนี้บ้าง อันนี้หน้าจอกลับมาแล้วนะครับตัวนี้คือ A A นี่คือ auto นะครับ สถานะตรงนี้ off นะครับ ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยหมายความว่าเขาปิดอยู่นะครับ เราต้องมากดให้เป็น auto นะครับ Auto นะครับ auto หมายความว่าเดี๋ยวเขาจะทำงานตามเวลา ถ้าเพื่อนๆปลดไว้ off เนี่ยเขาก็จะไม่ทำงานนะ เพราะว่าเราไปปลด off ไว้นะครับ ถ้า on ก็คือปั๊มน้ำจะทำงานทันที ถ้าตัวนี้สีแดงขึ้นมานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆก็สามารถเรียกว่าสอบถามเพิ่มเติมนะครับ ผมก็เรียกว่าวิ่งขึ้นวิ่งลงมาหลายรอบนะ เชื่อไหมครับ ผมต้องวิ่งขึ้นวิ่งลงไปด้านล่าง เพื่อที่จะดูว่ามันเปิดไหมปิดไหม ต้องตะโกนบอกลูกน้องด้านบนนู้นว่าทำงานไหม โทรศัพท์บ้างนะครับ ก็เป็นอันว่าก็ได้ศึกษาเรียนรู้ด้วยตัวเองมาพอสมควรนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม Thai Organic Farm และพ่อเลี้ยงออร์แกนิกด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ <laughs>